นกเงือกเป็นนกชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเด่นคือ จะงอยปากใหญ่และโค้งงุ้ม มักมีโหนกหรือก้อนแข็งบนด้านบนปาก ซึ่งต่างจากนกชนิดอื่นทำให้ง่ายต่อการจำแนก แหล่งอาศัย ป่าไม้เขตร้อนและกึ่งเขตร้อน โดยเฉพาะป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง และป่าผสมผลัดใบ อาหาร ผลไม้เป็นหลัก เช่น ไทร แต่บางชนิดก็กินแมลง กิ้งก่า และสัตว์เล็กๆ ชนิดของนกเงือก 1 นกเงือกหัวแรด 2 นกเงือกกาบปัก 3 นกเงือกกรามช้างปากเรียบ 4 นกเงือกปากดำ 5 นกเงือกปากย่น 6 นกเงือกคอแดง 7 นกเงือกคอขาว 8 นกเงือกสีน้ำตาล 9 นกเงือกปากยาว 10 นกเงือกดำ 11 นกเงือกมาลายับ 12 นกเงือกสีนวล 13 นกเงือกหัวหงอก การอนุรักษ์ การอนุรักษ์นกเงือกมีความสำคัญมาก เพราะนกเงือกถือเป็นผู้ปลูกป่าของธรรมชาติ เนื่องจากมันกินผลไม้แล้วนำเมล็ดไปกระจายตามพื้นที่ต่างๆ ทำให้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์และเกิดความหลากหลายทางชีวภาพ การอนุรักษ์ถิ่นอาศัย ปกป้องป่าไม้ โดยเฉพาะป่าดิบชื้นและป่าดิบแล้งที่เป็นแหล่งทำรังไม่บุกรุกป่าเพื่อเกษตรกรรมหรือการสร้างสิ่งปลูกสร้าง สร้างป่าชุมชนและเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า การปกป้องแหล่งทำรัง นกเงือกทำรังโพรงไม้ขนาดใหญ่ เช่น ต้นไม้ที่มีอายุมากๆ ลดการคุกคามจากมนุษย์ ต่อต้านการล่าและการค้าสัตว์ป่า สร้างความตระหนักรู้ในชุมชนท้องถิ่นให้ร่วมปกป้องนกเงือก ผลักดันกฎหมายให้เข้มงวดต่อผู้ลักลอบหรือครอบครองนกเงือก การวิจัยและการศึกษา สนับสนุนงานวิจัยด้านพฤติกรรม การแพร่พันธุ์ และการอนุรักษ์ ให้ความรู้แก่นักเรียนประชาชนเกี่ยวกับความรู้ของนกเงือก การมีส่วนร่วมของชุมชน จัดกิจกรรมอนุรักษ์ เช่น ปลูกป่า ทำรังเทียม ติดตามประชากรนกเงือก ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างรายได้และจูงใจให้ชุมชนร่วมปกป้อง ประชากรนกเงือกในประเทศไทย ประเทศไทยพบนกเงือกทั้งหมด 13 ชนิด บางพื้นที่มีการวัดความหนาแน่นประชากรชัดเจน เช่นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข็ง ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ห้วยขาแข็ง และบูโด สุไหงปาดี ปี 2563 มีจำนวนโพรงรังที่ดูแล 434 โพรง ไข่ทำรังจริง 232 โพรง และพบลูกนกเงือกออกสู่ธรรมชาติ 268 ตัวในปีเดียว แม้ข้อมูลปริมาณตัวจริงอาจไม่มีตัวเลขรวมทั้งหมด แต่ประเทศไทยถือเป็นแหล่งที่มีประชากรนกเงือกราว 30% ของนกเงือกทั้งหมดในโลก โดยเฉพาะพื้นที่ห้วยขาแข็ง ที่ประชากรจัดว่าปลอดภัยมาก วันรักษ์นกเงือก ตรงกับวันที่ 13 กุมภา ประเทศไทยมีนกเงือกถึง 13 ชนิด และเป็นนกเงือกป่าทั้งสิ้น จุดประสงค์ขององค์กร โลนเบล คอนเซอร์เวชั่น ออร์แกไนเซชั่น องค์การอนุรักษ์นกเงือก ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อปกป้องดูแลและฟื้นฟูประชากรนกเงือก พร้อมทั้งสร้างความร่วมมือกับชุมชนและนักวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ผู้ปลูกป่าของธรรมชาตินี้ยังคงอยู่คู่ผืนป่าไทยและโลกต่อไป